สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนเนาะ ผู้มักหัวใจเกษตรนำกันเนาะ มื้อนี้กะมาถ่ายการปลูกแฟงในงานนาเนาะพี่น้อง แฟงหยอดไปก็ได้เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ การปลูกแฟงไฮ่นานี่ก็ช่วงหน้าหนาว เขาก็สิเกิดยากแน่จักหน่อยเนาะ อันนี้ต้นกล้านี่ ถ้าเฮากล้าในถาดนี่ก็จะประมาณ 12 ถึง 15 วันนี่ เขาสิเกิดใบใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่านี่เฮาหยอดเมล็ดลงในหลุมเนาะ มันก็อาจจะเกิดช้าพี่น้อง อากาศก็เย็นนำเนาะ ในพื้นที่ปลูกอยู่นี่ก็ประมาณไร่ 2 งาน ถึงไร่งานเศษๆ นี่แหละ อาจสิบ่ถึง 2 งาน ปลูกในระยะห่างระหว่างแถวนี่ 80 ถึง 1 เมตรเนาะ ปลูกไปตามสายน้ำหยดเนี่ย แต่ระยะห่างนี่ เฮาสิห่างอยู่ประมาณ 4 เมตร สำหรับแฟงในงานนาปีนี้ก็ลองลงเบิ่งเนาะ อยู่ในไฮ่เฮาก็ลงไปทุกระยะอยู่ แต่ปีนี้มีระบบน้ำหยด ก็คิดว่าจะได้ดีอยู่ ถ้าเฮาน้ำพอ จั่งใดกะเฮ็ดหาเนาะพี่น้อง เฮ็ดหาว่าระหว่างงานนานี่สิเป็นจั่งใด ถ้าอยากให้ดีเฮาก็ต้องฮองพื้นด้วยขี้ไก่กับปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ เฮาสิได้ผลผลิตใหญ่ไว แต่ว่านี่เจ้าของก็มักง่ายอยู่ดอก ก็หยอดเมล็ดไปก่อน ขึ้นน้ำแล้วหยอดเมล็ดเลย ย้านบ่ทันเวลาเนาะ ใช้ระบบน้ำหยดกะใช้ท่อขนาด 2 นิ้วเนาะ ได้ใช้แผงพลังงานโซลาร์เซลล์สองแผง ก็เป็นการประหยัดน้ำมันเนาะพี่น้อง เฮาก็สิใช้ได ไดตั้งอยู่จุดนี้ แล้วก็พลังงานโซลาร์เซลล์ก็ห่างกันอยู่ 10 กว่าเมตรนี่แหละ ช่วงนี้ก็ช่วงค่ำๆ นะพี่น้อง บ่มีเวลาถ่ายฮอดคลิป ตามที่เบิ่งก็รู้สึกว่าเกิดทุกหลุมอยู่ดอก อาจจะเกิดบ่ทันกันปานใด แต่ว่าเกิดทุกหลุมอยู่ ผมสิหยอดหลุมละ 3 ในเนาะ สามเมล็ด ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ บ่ทันมีหยังแนวมากัดเนาะ ถ้าเฮาปลูกไปจั่งซี้แล้ว เฮาก็ต้องหยอด หยอดฟูราดานเนาะ กันพวกแมงแมลงต่างๆ มากัดต้นอ่อนเขาเนี่ย เขาสิมักเป็น เพราะฉะนั้นแล้วเราหยอดฟูราดานนำ เพื่อว่าป้องกันพวกขี้โปมเนาะ หรือว่าแมลงที่หากินยามมื้อคืน ป้องกันไว้ คลิปนี้ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายนานเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับเอฟซีติดตามกันอยู่ตลอดเนาะ ช่วงค่ำๆ จั่งใดก็คอยเป็นกำลังใจให้นำเนาะ เกษตรไทบ้านก็เฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรต่อเนื่องเนาะพี่น้อง อาจสิสำเร็จมั่งบ่สำเร็จมั่ง อันนี้ก็บ่ตายตัวเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้นำได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นวิวยามมื้อแลงเนาะ ก็นอนไฮ่นอนนาเด้อ สำหรับเกษตรไทบ้าน ขอบคุณหลายๆ อีกเทื่อ คอยติดตามชมผลงานตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใด ในเดือนที่ในงานนา ผลผลิตเป็นจั่งใด ช่วงนี้ก็เข้าพักผ่อนเนาะ สำหรับฝั่งทางนี้ก็ต่อท่อไว้แล้ว อันนี้สิเป็นแปลงของบักแตงเนาะ ฝั่งทางนี้สิปลูกบักแตง ส่วนบักแตงก็บ่ทันลงหลุมดอกพี่น้อง ก็เดินท่อไว้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเดินสายน้ำหยด แตงนี่ก็ประมาณสองงานเนาะ สองงานได้ แต่ส่วนทางนั้นก็สิปลูก ไฮ่ต่อไปก็สิปลูกบักอึ บักอึอีกรอบเนาะ รอบที่แล้วก็บ่ได้ใช้อยู่ บ่ได้หลาย ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอาส่ำนี้ละก่อน